ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
น้องลูน่าครับ มาเจอแม่แพรวพราว
ดีใจ
ร้องไห้ครับ
ดีใจจนไห้ เก่งมากลูก สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เก่งมาก สู้ๆ แม่แอบฟังหนูร้องเมื่อกี้ไลฟ์สด ยอดคือว่าเก่งมาก ถ้าโตมายิ่งจะเก่งมาก เก่งมากแล้ว เก่งมาก
ว่าละว่าแม่แอบฟังน้องอยู่เนี่ย
แม่แอบฟังในไลฟ์สด
ถ่ายรูปดีๆ อ่ะ
ทิชชู่ว่า เอาทิชชู่ให้น้องได้ไหมคะ
พี่ต้อนทิชชู่ให้น้องเนี่ย
โอ้ ทิชชู่ศิลปินมาจากญี่ปุ่น
พุทเตอร์ ขนาดพุทเตอร์ยังทำดี
เก่งมาก มาถ่ายรูปมา มาๆ
ถ่ายรูปดี
มาทางนี้ก็ได้ ว่าไปนั่งนี้ก็ได้ อันนี้คุณเตอร์มาถ่ายรูปเลยเนาะ
นี่มานี่
พี่
เอาขึ้นไป เอาขึ้นไป เออ
ได้อยู่บ่ มาถ่ายมา สาม สอง หนึ่ง
อ่ะ กล้องนี้นะลูก หนึ่ง สอง สาม
โอเค สู้ๆ นะ เก่งมากเลย
เดี๋ยวจะเอาไปแก้มือใหม่ก็ไม่มา
จ้า
บ้านไหนเอามา
เก่งค่ะ เก่งแล้ว เก่งแล้ว
ไปเอาเจ้าไปเอาบ้าน เดี๋ยวจะเอาวงใหญ่ไป
จ้า จ้า เอาฝากเนื้อฝากตัวกับ FC แม่แพรวหน่อยลูก
ฝากเนื้อฝากตัว
แนะนำตัวก่อน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องลูน่า มาลากาโต้นะคะ ชื่อเล่นชื่อน้องลีน่าค่ะ
น้องลีน่าใช่ไหมลูก ชื่อเล่นชื่อน้องลีน่านะคะ ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ วันนี้แพรมาขึ้นเวทีนกยูงทองนะคะ ได้ยินแต่ชื่อเสียงสมัยแพรเป็นน้อยๆ นะคะ แต่น้อยๆ นี่แม่เทพเราสิติดตามวงหมอลำ คือหนึ่งในวงที่ติดตามก็คือนกยูงทอง คือได้ยินมาตั้งแต่น้อยแต่จำความได้เลยนะคะ วันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสนะคะ ได้มาขึ้นเวที วันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติมากๆ เลยนะคะ ขอบคุณผู้บริหารคณะนกยูงทองนะคะ ที่ให้โอกาสนะคะ คุณแม่มารับเชิญบนเวทีอันทรงเกียรตินะคะ เดี๋ยวเจอกันนะพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายคลิปมาฝากค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ